สองสีคือสตังทอนนะคะ สตังทอนเหรียญสิบบาทสตังทอน เหรียญสิบบาทสองสีสตังทอนพศนะคะเหรียญหลักๆค่ะที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญสิบบาทสตังทอนหลักๆที่ป้านาถรับซื้อ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียง เพียงเอ่อ หนึ่งหมื่นหก พันเหรียญเอ้ยหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญค่ะ สิบบาทปีสามศูนย์จำนวนผลิตหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะคะรับซื้อค่ะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท ถึงหนึ่งพันสองค่ะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง เหรียญหลักๆนะคะสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทเหรียญที่สองนะคะสิบบาทปีสองห้า สิบบาทปี เมื่อกี้ป้านาพูดผิดใช่ไหม ป้านาพูดจำนวนผิดใช่ไหมคะ น่าจะใช่ ป้านาเออป้านาพูดพูดจำนวนพศอะไรอ๋อสี่ศูนย์ สิบบาทปีสี่ศูนย์อ่ะห้าบาทค่ะห้าบาทปีสี่ศูนย์สะพูดใหม่นะคะสิบบาทปีสามหนึ่งจำนวนผลิตนะคะหกหมื่นนะคะไม่ใช่หนึ่งหมื่นหกหมื่นสองร้อยเหรียญไม่ได้พูดกลับ หกหมื่นสองร้อยเหรียญค่ะไม่ใช่หนึ่งหมื่นหกร้อยหกหมื่นสองร้อยเหรียญนะคะจำนวนผลิตสิบบาทปีสามหนึ่งหกหมื่นสองร้อยเหรียญรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะส่วนสิบบาท รองมาก็จะเป็นสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละหกสิบบาท สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะจำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทค่ะเหรียญต่อมาเป็นเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่ง เออสี่สองก่อนเนาะเอาสี่สองก่อน สิบบาทปีสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน สามหมื่นเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสี่สองหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญจำนวนผลิตนะคะราคารับซื้อยี่สิบบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามสี่ค่ะต่อมานะคะอันดับสี่สิบบาทปีสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญสามสี่ค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท และเหรียญนี้นะคะเหรียญที่ที่เขาส่งมาให้ป้านาถเนี่ยค่ะ เอฟ ซี ส่งมานะคะเหรียญที่เขาส่งมาขายนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สาม สิบบาทปีสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกหมื่นหกแสนเหรียญ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญราคารับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท และอีกเหรียญหนึ่งนะคะ สุดท้ายรับซื้อค่ะ สิบบาทปีสองห้าห้าสาม อันนั้นจะเป็นพระเศียรโตแล้วเนาะ สิบบาทปีสองห้าห้าสาม จำนวนผลิต หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละ สิบห้า บาทนะคะ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สามสี่ ห้าสาม นะคะ รับซื้อ หกพศด้วยกัน